PlayStation เป็นตัวระบบของเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ได้รับความนิยมมากที่สุด จริงเหรอ เฮ้ย มันได้ไงเนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ ก็มาพูดคุยกับตัวข้อมูลข่าวคราวที่เกิดขึ้นมาสักประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็เป็นสีสันแล้วกันนะ อันนี้บอกเพื่อนๆนะ เป็นสีสันที่เกิดขึ้นกับในประเทศที่ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นตัวที่พอจะชี้วัดกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมจะเป็นในอนาคต หรือว่าจะเป็นในปัจจุบันได้พอตัวเลยกับประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ กับตัวข้อมูลที่เรียกว่ามันก็สร้างความช็อกทึ่งอึ้งเสียวต่างๆออกมาให้เหล่าเกมเมอร์ในประเทศญี่ปุ่นเอง พอที่จะเป็นกระแสนะครับ ให้โอ้โหบอกว่ามีสีสันเกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีนี้กันเลยทีเดียวนะครับ แต่นี้ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่ชี้วัด หรือว่าจะเป็นตัวที่ฟันธงได้อย่างทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวข้อมูลที่เก็บมาในเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวข้อมูลที่มีความหลากหลายมากเพียงพอนะครับ ผมมองไว้แบบนั้นนะ ก็เรียกว่าพอที่จะเป็นสีสันให้เราได้มาพูดคุยกันในตัวคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็จากทางผู้ใช้งานนะครับ บัญชี Twitter หรือว่า X นั่นเองนะครับ กับคุณที่ชื่อว่า เทสึยะ อาซึมินะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเลยนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ของตัวผลโพลนะครับ ในการโหวตกันนะครับ ว่าตัวระบบของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใดที่พวกคุณเลือกเป็นอันดับหนึ่งในการใช้งานมากที่สุดประมาณนั้นเองนะครับ ก็มีตัว Nintendo อ่า Switch PlayStation สี่ ห้า แล้วก็ตัว Xbox Series นะครับ แล้วก็มีตัวอ่า Steam มาด้วยนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยตัวผลโพลไม่ได้ใส่ตัว Xbox Series เข้ามา มันก็เลยดูแล้วเออไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับ ก็เอาใส่เข้ามาด้วย แต่สิ่งที่พอตัวเลขมันเริ่มรันไปใช่ไหมครับ เริ่มมีการโหวตเข้ามา เออ มันเริ่มที่จะดูแล้ว เฮ้ย มันแหม่งแม่ง มันใช่เหรอ นะครับ อาจจะตั้งคำถามขึ้นมา มันใช่เหรอ ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวอันดับหนึ่งนั้นกลับกลายเป็น PlayStation สี่ และ ห้า นะครับ อยู่ในระดับแบบน้องๆ เกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รองลงมายิ่งช็อกยิ่งอึ้งทึ่งกันไปอีกกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับ อยู่ในระดับแบบ ยี่สิบสอง กว่าเปอร์ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็รองลงมาถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็น พี ซี หรือแล้วก็ตัว Nintendo Switch นะครับ ซึ่งไอตัวอันดับอื่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับที่จะให้มาพูดคุยกัน แต่อันดับที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วเออให้มันดูค่อนข้างที่จะมีการพูดคุยนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งกับอันดับสองนี่แหละนะครับ ว่ามันใช่เหรอนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation สี่ และ ห้า นะครับ แล้วก็ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ที่คนญี่ปุ่นเองก็บอกว่า เอ๊ะหรือว่าไอ้ที่มันหายากหายากนะครับ ไม่ค่อยเห็นกันเนี่ย เพราะมันขายดี มันเลยออกมาในลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับ หรือเหมือนกับว่าเป็นพลังเงียบอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่ผมเองก็มองในมุมมองของตัวผลโพลตัวนี้ในแบบฉบับของผมนะ ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นในกลุ่มของทางฝั่งพัฒนานักพัฒนานะครับ เพราะว่าคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ในแวดวงของทางด้านฝั่งพัฒนาของตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวเกมนะครับเขาอาจจะมีกลุ่มก้อนของสังคม community ที่ อยู่ในฝั่งของนักพัฒนานะครับแล้วก็อาจจะมองได้ว่าในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าตัวผลโพลนี้เป็นการสำรวจในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับไม่ได้เป็นตัวจำนวนของยอดขายของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลใช่ไหมครับแต่มันคือตัวของเครื่องเล่นเกมที่พวกคุณจะเลือกใช้งานเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับก็ต้องบอกเลยว่านักพัฒนาเองก็อาจจะมองว่าเออตอนนี้มีโปรเจกต์ต่างๆหรือว่ามีการพูดคุยหรือว่ามีอ่า plan ในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับทาง PlayStation มากกว่าตัวระบบแพลตฟอร์มอื่นๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Nintendo เองนะครับหรือว่าจะเป็นตัว Xbox Series นะครับไม่ได้มีตัวฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ๆออกมาสู่ในตลาดในภายในปีนี้นะครับแต่ทางฝั่ง PlayStation เองนั้นเรียกว่ามีตัวฮาร์ดแวร์ที่ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายมากกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พี เอส สี่ เองที่ยังคงมีตัวเกมป้อนอยู่นะครับ พี เอส ห้า เองนะครับแล้วก็ยังมีตัว PlayStation ห้า Pro ออกมาอีกนะครับมันก็เลยทำให้เหล่านักพัฒนานั้นอาจจะโฟกัสอยู่ที่ตัวระบบตัวนี้เป็นอันดับต้นๆนะครับผลมันก็เลยออกมาอยู่ในลักษณะเวประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเกมต่างๆมันก็อาจจะมีการ port ลงบนตัวเครื่องเกมคอนโซล Xbox Series ด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะออกมาในลักษณะแบบอันดับหนึ่งกับอันดับสองที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วแปลกตานะครับแปลกตาแต่อันนี้บอกเพื่อนๆนะเป็นสีสันนะครับเป็นสีสันนะครับแต่ถ้าเราลองเอาตัวข้อมูลตัวนี้มาปิมาติ้งต่างแล้วกันนะครับมามโนกันว่าเออถ้าเป็นประเทศไทยล่ะมันจะออกมาให้ได้ช็อกอึ้งทึ่งเสียวประมาณนี้หรือเปล่าผมก็มองว่าอ่ามันน่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะอะไรล่ะถ้าเราให้ PlayStation เป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราลองดูยอดของผู้ ใช้งานนะครับที่มีการ Active ในการพูดคุยในสังคม community ต่างๆค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายแล้วก็แทบจะพูดคุยกันได้แทบจะทุกนาทีทุกทุกชั่วโมงนะครับก็คงต้องยกให้ทางฝั่ง PlayStation แหละนะครับเพราะว่าในตัวฝั่งสื่อสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือว่าจะเป็นตัวไลน์กลุ่มไลน์แยกอะไรต่างๆผมก็มองว่าเออเหล่าเกมเมอร์มีการพูดคุยเกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์มนี้ค่อนข้างที่จะมีความเคลื่อนไหวมากกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเกมต่างๆเนี่ยผมมองว่าเออ PlayStation เนี่ยค่อนข้างที่จะพูดคุยกันถูกจุดหน่อยนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่า PlayStation เองค่อนข้างที่จะมีโจทย์เยอะนะครับเพราะว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับทางฝั่ง พี ซี นะครับจะไปเอาเปรียบเทียบกับทางฝั่ง Xbox Series จะไปเปรียบเทียบกับทาง Nintendo เรียกว่ามีศัตรูรอบด้านนะครับที่จะเอามาได้พูดคุยกันนะครับก็อาจจะทำให้เออมันมีตัวข้อมูลได้พูดคุยกันแทบจะทุกนาทีนะครับกับตัวแพลตฟอร์มนี้รองลงมาผมก็ยังคงมองว่าน่าจะเป็นทางฝั่ง Nintendo Switch หรือเปล่านะครับเอออันนี้ก็ยังมีการ Active พอสมควรแล้วก็ในทางฝั่ง พี ซี นะครับก็ค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายนะครับไม่ได้เป็นอ่ากลุ่มก้อนที่พูดแบบจ๋าๆในทางเกมอย่างเดียวเพราะอย่าลืมว่าแพลตฟอร์มทางฝั่ง พี ซี นั้นก็ยังมีการใช้งานทางอย่างอื่นควบคู่ไปกับการเล่นเกมด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้โฟกัสแบบเกมแบบ pure ๆมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองสุดท้ายเลยผมก็มองว่าน่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าในสังคม community ของตัว ผู้ใช้งาน Xbox เองก็คงจะมีเรื่องพูดไม่กี่ตัวใช่ไหมครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการซื้อตัวเกมต่างๆ ที่มีราคาลดราคาแล้วหรือเปล่าในตอนนี้ตอนนั้นใช่ไหมครับ มันก็อาจจะไม่ได้มีความหลากหลายของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัว topic ของตัวเกมนี้มากสักเท่าไหร่ ถ้าหากมีการพูดคุยก็อาจจะไปซ้ำๆกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็เลยยกให้ตัว PlayStation เนี่ยก็อาจจะอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเอา ตัวผลโพลหรือว่าผลโหวตต่างๆ ถ้ามันมีเกิดขึ้นนะครับ ผมมองไปแบบนั้นแต่แต่ถ้าหากสถานการณ์ไม่ได้เป็นแบบนี้ ก็คือตัว Nintendo เองมี Nintendo Switch สอง แล้วนะครับ มีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ตัวใหม่แล้ว มีตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวซีรีส์ใหม่ ห้าพัน ออกมาแล้วนะครับ ตัว PlayStation เองอาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสที่อยู่ในอันดับหนึ่งในเวลานี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีตัว Nintendo ขึ้นมาเบียดแซง หรือว่าในทางฝั่ง พี ซี เบียดแซงก็ได้นะครับเอออันนี้แหละก็เรียกว่าเป็นตามสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นๆแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทางฝั่ง พี อาร์ แหละผมมองนะว่าค่อนข้างที่จะทำการตลาดเนี่ยในเรื่องของการทำให้ตัวแบรนด์นี้มีการพูดคุยกันได้แทบจะทุกวันหรือว่าทุกสัปดาห์ออกมาสู่บนตัวโลกแพลตฟอร์มอย่างตัวโซเชียลต่างๆ ให้ได้มีการพูดคุยนะครับ มันก็เลยอาจจะนึกถึงเป็นภาพแรกนะครับว่าเออจะเอาอะไรเดี๋ยวก็เอาเนี่ย PlayStation นี่แหละมันพูดกันได้ทุกแทบจะสัปดาห์นะครับ ก็เอาเป็นระดับหนึ่งไว้ก่อนนะครับ แต่นี้ต้องบอกนะ มันไม่ใช่ยอดขายนะครับ มันเป็นตัวที่เขาจะเลือกเอามาใช้งานนะครับ ว่าเออตัวไหนเป็นตัวแพลตฟอร์มแรก ส่วนเพื่อนๆล่ะ มองว่าเออไอผลโพลแบบนี้มันก็ดูแปลกดูแล้วมันดูแบบอีหยังวะได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ กับในตัวคลิปนี้สำหรับในค่ำคืนนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูคู่สเปอร์ กับลิเวอร์พูลไหมเออเพราะผมก็อยากจะให้ลิเวอร์พูลแพ้บ้างเหอะนะครับ แพ้บ้าง เพราะผมแฟนเด็กปืนนะครับ อย่างน้อยก็พอที่จะได้แบบขับเคี่ยวกันแบบสนุกหน่อย โอเคสำหรับในตัววันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ